ป้องกันการกดปุ่มด้านข้างเพื่อวางสาย ลูกเล่นใหม่ใน iOS สิบหก นะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากบริการหมอคอมที่สายด่วนข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับผมทุกๆช่องทางนะครับ ถ้าพบข้อมูลและความรู้ดีๆ จากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus อย่าลืมนะครับ ช่วยบอกต่อกับเพื่อนๆว่ามีความรู้ดีๆ ให้ความรู้นี้เผยแพร่ไปในทุกๆช่องทางกันนะครับ ครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์ลูกเล่นนะครับ ก็คือหัวข้อที่เราบอกไปครับ ป้องกันการกดปุ่มด้านข้างเพื่อวางสาย อืม อ่ะ ตัวนี้ครับอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ลูกเล่นใหม่ใน iOS สิบหก อ่า ก็โชคไม่ใช่ละ Lazada เจ ดี Center อืม อ่า ทุกค่ายพร้อมกันไปเลย ไปที่การตั้งค่านะครับ ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อย บอก Siri ก็ได้ว่าเปิดการตั้งค่า หรือหาไอคอน
การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
การตั้งค่าให้เจอนะครับ ผมใช้งาน VoiceOver อยู่นะครับ ก็เป็นลูกเล่นที่ทำให้คนตาบอดอย่างผม และเพื่อนๆ สามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือของทาง Apple ก็คือ iPhone ได้ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปกันเลยที่การตั้งค่า
การตั้งค่า
อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ หาการช่วยการเข้าถึง ผมไปเร็วหน่อยเนาะ
มีความคุ้มครอง Apple Care Cellular
อ้าว มีความคุ้มครอง
Hotspot การแจ้งเตือนปุ่ม
ปัดขวาไปเรื่อยๆครับ
เสียงและการสั่นปุ่มโฟกัส
หนึ่งนิ้วปัดขวา
ปุ่ม
ไปที่รายการถัดไป
เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุมปุ่ม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จอภาพและความสว่าง หน้าจอโฮม ปุ่ม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
การช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility นะครับ เจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเนี่ยนะครับ
การช่วยการเข้าถึงปุ่ม
หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ ปุ๊บปุ๊บ
การมองเห็น หัวข้อ
แล้วก็ปัดขวาไปหาเมนูที่ชื่อว่าสัมผัสนะครับ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่าทัดนะตะอืม อันนั้นพี่ทัศน์ อันนี้ทัดนะครับผม สัมผัสครับ ปัดขวาไป
Voice over Zoom ปิด จอภาพและขนาดข้อ การเคลื่อนไหวปุ่ม
หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อไป
การอ่านเนื้อหา คำบรรยายเสียง เปิดกายภาพและการเคลื่อนไหว สัมผัส ปุ่ม
นี่แหละครับ สัมผัสปุ่มนะครับ ใครเจอเมนูนี้
สัมผัส ปุ่ม
สัมผัสปุ่มแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
Assistive Touch ปิด ปุ่ม
แล้วไปที่เมนูเกือบจะล่างๆท้ายสุดเลยนะครับ หนึ่ง นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอไปที่ด้านล่างสุดแล้วปัดซ้ายย้อนกลับมาดีกว่า
แต่สองครั้ง หรือแต่ด้านหลัง
อ่า
ปลายทางการโทร ปลายทางการโทร ป้องกันไม่ให้กดปุ่มด้านข้าง ป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย ปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ป้องกัน โอ้ ชื่อจริงคือป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย ปุ่มล็อกก็คือปุ่ม side button คือปุ่ม power นะครับผม เดี๋ยวต้องไปตั้งชื่อไตเติลให้ถูกต้อง ป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
ป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย ปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ค่ามาตรฐานคือปิดอยู่ครับ ก็คือ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าปิดอยู่ เวลากดปุ่ม power เวลาคุยคุยโทรศัพท์อยู่ น่าจะต้องเบิ้ลนะ หรือใครลองกดทีเดียวแล้วตัดสายเลยบ้าง อ่า ผมเองก็ต้องบอกว่าผม อ่า ไม่ได้เปิดไว้ ก็คือคราวนี้กดแล้วอาจจะวางสายได้นะครับ อ่ะ รายละเอียดเป็นยังไงครับ ผมปัดขวาทีนึง
ป้องกันไม่ให้กดปุ่มด้านข้างเพื่อวางสายปัจจุบัน
เนี่ยครับ คือถ้าเราโทรศัพท์อยู่แล้วไปกดปุ่มด้านข้างอ่าก็ปุ่มเปิดปิดหรือปุ่ม power นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกว่าอะไร แต่ Apple เรียกว่า side button หรือปุ่มด้านข้างนะครับ ผมชอบเรียกว่าปุ่ม power นะครับผมก็ต้องหยอดน้ำมันนิดนึง เพราะเป็นไม่ใช่พวงมาลัย power เออแหม่ก็ไปซะงั้น อ่ะกลับปัดซ้ายมาที่
ป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ป้องกัน ไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสายนะครับ ใครที่คิดว่ากลัวมือตัวเองจะลั่นไปกดถูกปุ่ม power เวลาคุยโทรศัพท์หรือปุ่มเปิดปิดเนี่ย เวลาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่แหมบางทีไปตึกตึกอ่าหรือไปตึกเนี่ยแล้วอยู่ๆสายมันตูดตูดแล้วทักหนึ่งครับตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อเออเมื่อกี้ทำไมสายหลุดไป ก็เธอนั่นแหละกดวางสาย เพราะเรามือลั่นนะครับ เพราะมือฉันลั่นไปเองอ่ะถ้าป้องกันการมือลั่นที่จะกดปุ่ม power ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้
เปิด
อ่าให้เปิดนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็น
ป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อ่าเปิดนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเออมันมีประโยชน์คือปุ่มด้านข้างหรือปุ่มล็อกเครื่องเนี่ยอ่าหรือปุ่ม power เนี่ยกดแล้วช่วยวางสายได้นะครับ เพราะว่าบางทีตัดสายแล้วก็กดสองครั้งใช่ไหมครับ ก็เอ่อปิดไว้นะครับ เพื่อจะได้กดได้ คือถ้าเปิดหมายถึงเราจะกดไม่ได้ เพราะเขาจะป้องกัน แต่ถ้าปิดหมายถึงเรากดได้ครับอ่ะค่ามาตรฐานเป็นปิดครับ ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสาย ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ของผมก็กลับไปเป็นปิดดีกว่า เพราะว่าบางครั้งผมก็อยากที่จะกดวางสายอย่างเร็วๆนะครับ ผมก็สวิตช์นี้ผมก็ปิดไว้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆเลือกตามใจชอบนะครับ มาที่การตั้งค่า มาที่การช่วยกันเข้าถึง มาที่สัมผัส แล้วก็เมนูนี้ครับ ก็คือป้องกันไม่ให้กดปุ่มล็อกเพื่อวางสายนะครับ จะปิดหมายความว่ากดได้ เปิดหมายความว่าป้องกันทำให้กดไม่ได้ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันจากบริการหมอคอมในสายด่วนข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับ ทั้งระบบ iOS และ Android รวมถึง YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus และหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ รวมถึง Facebook Fanpage นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอ บี หนึ่งสี่หนึ่งสี่ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ หวังว่าความรู้อย่างนี้เพื่อนๆคงจะได้นำไปใช้ประโยชน์กันนะครับ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม